ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยาจะมาส่องบ้านหรูกับคุณหนูเย้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปที่บ้านหลังนี้กันเลยค่ะ เพราะว่าเราสังเกตแล้วนะคะว่าบ้านหลังนี้คือบ้านที่ดูหรูหราไฮโซแล้วก็ luxury ที่สุดดูจากรถที่อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยนะคะประกอบไปด้วยแลมโบกิโน
กินี่เว้ย
แล้วก็แมคโดนัลล์
เฮ้ยแมคคาเรนเฮ้ย
อ๋อโอเคนะคะแล้วก็นี่นะคะคุณรัน The Luxury อยากเจอเพื่อนคุณรันที่เป็นเจ้าของรถและเจ้าของบ้านแล้ว
ได้เลยครับ
คนรวยเนี่ยหน้าตาเขาต้องเป็นยังไงจะไปทำศัลยกรรมตามฮะ
สวัสดีครับ
อันนี้ใครอะ
พ่อบ้านครับ
และนี่ก็คือคุณอ้ำเจ้าของบ้านค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงต้องมีซุปเปอร์คาร์ทั้งสองคันเหรอพี่
อ๋อพอดีคือธุรกิจส่วนตัวที่บ้านนะครับก็คือทำเกี่ยวกับตกแต่ง
ถ้าบอกว่าอ๋อพอดีรวยจบเลยนะ
อยากจะบอกนะเดี๋ยวโกโก้คนหมั่นไส้
อ่ะโอเคก็คือพี่มีกิจการ
เป็นธุรกิจการใช่ครับเป็นสำนักแต่งรถนะครับเล็กรถบ้านรถญี่ปุ่นปกติยังขึ้นมาถึงระดับสูงก็คือเป็นซุปเปอร์คาร์แล้วครับเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่แมคลาเรนอะไรพวกนี้ครับทำหมดเลยครับ
ภายใต้แบรนด์อะไรคะ
กระเทียมเซอร์วิสครับ
ฮะ
กระเทียมเซอร์วิส
กระเทียม
ห้ามถามนะว่าเป็นมายังไงนั่งปูเสื่อกันเล่ายาวนะ
แต่ถามก่อนนิดนึงว่าคือทำไมถึงขั้นต้องติดแอร์ให้รถอย่างนี้เลยเหรอคะ
คือเหมือนที่บอกครับเราเป็นสำนักแต่งรถเนาะแต่ว่าถ้าเป็นส่วนตัวของผู้ชายเนี่ยเป็นโรงจอดรถในฝันอยู่แล้วว่าเฮ้ยรถเราต้องมีซุปเปอร์คาร์นะซุปเปอร์คาร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องให้อยู่ดีกว่าเมียนะ
โอ้
ติดแอร์ให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นการรักษารถด้วยแหละ
แล้วการออกแบบห้องนี้ยังไงคะคุณรัน
ก็หลักๆคือเราจะเน้น garage อยู่แล้วเพราะด้วยความที่เจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนรักรถอยู่แล้วแต่งรถอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยเนรมิตตามไลฟ์สไตล์ของเขาจะเน้นอะไรที่ดูเยอะไว้นิดนึงแต่ว่าไม่ต้องเยอะเวอร์วังจนเกินไป
คือไม่กลบรถ
ใช่ไม่กลบรถครับหลักๆก็คือแกชอบสีฉูดฉาดอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นสีฉูดฉาดของตัวรถก็จะ contrast กับพื้นที่
ที่เป็นสีดำๆเนาะ
ที่เราจะตกแต่งคือ lighting หลักๆจะเน้นฟังก์ชันแหละการแต่งรถแล้วก็ในเรื่องของ lighting ที่ทำให้ดูแล้วไม่สามารถที่จะทำให้พื้นที่เนี่ยมันดูสว่างเวอร์เกินไป
เพราะว่าเวลาที่อยู่ในห้องมืดๆเนี่ย product มันจะดูเด่นขึ้นมานี่แหละค่ะความปังปุริเย่ของ garage เรียกว่าที่จอดรถไม่ได้ต้องเรียกว่า garage
Garage
อ่ะโอเคดังนั้นตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะบุกเข้าไปในบ้านของพี่อ้ำกันแล้วนะคะตามมาเลยจ้า
ครับ
เชิญ everybody เข้ามาได้เลยนะคะด้านนี้ตู้เย็นนะคะห้องน้ำฝั่งนู้นเลยค่ะ
เชิญครับ
เจ้าของบ้านใช่ไหมเนี่ย
อ๋ออยากเป็น สัมผัสได้เลยถึงความหรูหรา luxury มากคือแบบรู้สึกว่าต้องตะแคงตีนเดินนิดนึง
ใช่เหรอ
มันมีความหรูหรา luxury มากๆอันนี้นี่เป็นความต้องการของคุณรันหรือว่าของคุณอ้ำคะ
Modern Luxury ก็คือหลักๆเราจะเน้นสไตล์ของ user เป็นหลัก แล้วก็บวกกับ character ที่เขาค่อนข้างชื่นชอบความเวอร์วัง
เวอร์วัง
เราก็เลยพยายามที่จะใส่ทุกอย่างสร้าง value ให้กับทุกๆสิ่งในทุกอณูของตัวบ้าน
มีส่วนในการตัดสินใจเลือกของเข้ามาแต่งนี่กี่เปอร์เซ็นต์กันคะเนี่ย
น่าจะประมาณ 5%
5% คือมาจากคุณรัน 5%
ไม่ครับ 5% จากผมอีก 95 นี่จากรันเลย
ห้องรับแขกเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็คือจะมีโซนที่เป็น island แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากมายเลย
ผมเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับก็บอกคอนเซ็ปต์ร้านเขาไปว่าเฮ้ยอยากได้อย่างนี้นะเขาก็ออกแบบมาเป็นอย่างนี้เลย
แล้วบวกกับว่าเดิมเนี่ยตรงนี้มันเป็นห้อง guest room เราพยายามจะเนรมิตให้พื้นที่เนี่ยมันกว้างขึ้นเป็นแบบพาโนรามา เลยมีการทุบผนังตรงนี้ออกแล้วก็ทำตรงนี้เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นกึ่ง island แล้วก็กึ่งบาร์ แล้วก็จะโชว์เรื่องของ product ต่างๆที่เจ้าของบ้านชอบสะสม
ชื่นชอบ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกโปร่งโล่งสบายเพราะว่าบ้านดั้งเดิมเลยเนี่ยบ้านแบบ
ใช่
original คือเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเป็นห้องเลยใช่ไหม
มันจะเป็นตันๆครับใช่
มันจะตันตันตันที่หมายถึงบ้าน
ได้ครับ
เล่นไม่รู้เรื่องเนี่ยแหละเป็นที่มาของการระเบิดพื้นที่ทำให้ห้องรับแขกของคุณอ้ำเนี่ยดูแบบน่าอยู่อาศัยมากขึ้น โอ้ยบ้านนี้มีเตาผิงด้วยอ่ะยังไงอากาศเย็นเหรอคะ คือแต่ว่าเข้าใจอยู่เตาผิงมันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงความหรูหราเพราะถ้าตรงเนี้ยไม่มีเตาผิงก็อาจจะเป็นแค่แบบคอนโซล
ใช่ปกติจะเป็นคอนโซล
เฉยๆ
แต่เราดีไซน์ให้เตาผิงเป็นเสมือนคอนโซลนั่นเอง ใช่ครับ
ชอบโซฟานี้มากเลยคือเอาตรงๆป้าคือโซฟาเนี้ยมันดูแบบไม่ได้เวอร์วังจนเกินไป
ครับ
มันทำให้การตกแต่งโดยรวมของบ้านเนี่ยไม่ได้ถูกแย่งซีนแล้วทำไมถึงเลือกโซฟาตัวนี้คะ
ตอนแรกผมเลือกเสื่อมาแล้วมันไม่เข้าผมเลือกเสื่อมาแล้วมันไม่เข้า
สรุปก็คือตอนแรกใช้เสื่อเล่นไม่รู้เรื่องอะ
โซฟาต่างๆเราก็อยากที่จะให้มีฟังก์ชันที่อยู่ในตัวของตัวโซฟาด้วยเหมือนกัน
ก็คือไอ้ตัวนี้ป่ะ
ใช่ครับคล้ายๆเหมือนเป็น station ไว้วางของ
ซึ่งมันดีมากเลยเพราะบางทีสมมติว่าเราแบบเอนกายไปอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกเอ้ยขี้เกียจจะหยิบเครื่องดื่มหรือหยิบอะไรแล้วเราก็วางนี่เลย
ใช่ครับเราก็นี่เลยมาใช่
ซึ่งตอนนี้คือบวมหมดแล้ว
อยู่ได้เลย ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าโดนไอน้ำ
<laughs> โดนไอ้น้ำ
ไร
แล้วก็ยังมีพวกฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆพวกปลั๊กต่างๆเสียบ
ปลั๊กไฟอะไรครับใช้ไม่ต้อง
อันนี้ถือว่าไม่เล็กน้อยนะเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญมากคือคนเราเดี๋ยวนี้อยากจะอยู่ที่ไหนของบ้านแล้วก็ทุกที่มีที่ชาร์จแบตหรือว่าแฟนคุณอ้ำอยากจะมาไดผมตรงนี้ก็เสียบปลั๊กไดผมได้เลย
ครับ ได้เลยครับอยากจะมาต้มกาแฟทำเครื่องทำน้ำร้อนต้มน้ำร้อนอะไรตรงนี้ก็ได้ทำได้หมดเลย
ผู้หญิง ค่ะ หรือว่าอยากจะรีดผ้า
ก็มาได้เลยครับ
เสียบปุ๊บรีดเลยหรือจะชาร์จแบตรถเป็นแบบระบบไฟฟ้า
อย่างนั้นเลยลากปลั๊กไฟเข้ามาเลย
เสียบเลย พอเหอะ
แต่ท่านผู้ชมบอกเฮ้ยตกลงมีสาระด้วย
ก็แปลว่าโซฟาเนี่ยดีทั้งฟังก์ชันแล้วก็นั่งสบายไม่แย่งซีนอะไรด้วย เนี่ยข้างนอกก็จะมี landscape ด้วย landscape ที่คุณรันทำปะ
ใช่ครับบริษัทเราเป็นคนดีไซน์
คือสวยมากอะคือมันแบบมันเป็นที่ที่เราสามารถออกไปนั่งได้จริงๆแล้วก็มีน้ำตกสวยๆถูกฮวงซุย
จุ้ย
ฮวงจุ้ยการเคลื่อนไหวของน้ำแล้วก็
ใช่ มีปลาคาร์ฟ
ปลาอะไรนะคะ
ปลาคาร์ฟปลาสุภาพ
ปลาอะไรนะคะ
ปะครับ
ครับครับครับ ไปกันใหญ่
ไม่จบง่ายๆแล้วก็มีอีกห้องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆและก็น่าฉงนมากๆก็คือ ห้องดูหนังค่ะ ซึ่งแย้หันมาทางนี้ปุ๊บแย้เจอทีวีแย้หันมาทางนี้ปุ๊บอ้าวทีวีอีกเครื่องหนึ่งอีหยังวะบอกเหตุผลมาทำไมถึงมีทีวี2เครื่องโดยไม่จำเป็นขนาดนี้ครับผม
จริงๆแล้วถ้าจะเอาความจริงนะต้องบอกตอนแรกบอกรันว่าเฮ้ยตรงบนเตาผิงเนี่ยขอติดเครื่องได้ไหม
โอ๊ย
รันบอกว่าพี่จะบ้าหรือเปล่าข้างล่างมี3เครื่องเนี่ยนะ
มันจะดูถ่ายรูปออกมาไม่สวยนะทีวีเยอะเกินอ่ะ
คือเป็นคนที่ชอบทีวีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีปมตอนเด็กๆว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเราบ้านเราจนอ่ะเราต้องแบบว่าไปขอดูทีวีขาวดำที่มันเป็นสมัยบิดปึ๊บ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 ครับไปขอดู
โอ้ย
ครับ
ขอเขาดูเป็นตู้ใหญ่ๆไปขอดูพอโตขึ้นมาทำงานได้มีเงินอ่ะเราก็เลยแบบเขาเรียกอะไรอะปมด้อยอ่ะขอทีวีเนี่ยคือขอใหญ่ที่สุดจริงๆเลย
ต้องปม จริงๆแล้วบ่อปลาคาร์ฟนี่ไม่ใช่ปลาคาร์ฟจริงนะเป็นทีวีแล้ววางนอน
ไม่ดีเดี๋ยว
แล้วก็เปิดช่องปลาคาร์ฟว่ายไปว่ายมา
มีด้วยอะไรอย่างนั้น
จะทำใช่ไหม
อย่านะ
fulfill ความต้องการตั้งแต่สมัยวัยเด็กนั่นเอง
ใช่ครับใช่นั่นเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
แล้วคุณรันมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง
ก็หลักๆคือเราตามใจความต้องการของ owner อยู่แล้ว
ใช่เหรอใช่เหรอ โอเค
มาเราไปข้างบนดีกว่าเราจะไปบุกห้องนอน Master Bedroom นะคะว่าจะมีความเวอร์วังพอๆกันด้านล่างหรือเปล่าโอเค
ไปผม
ไปเลย ฉันเกลียด chandelier เนี่ยมันหรูหรามากเลย แพงไหมเล่าสิ
จริงๆแล้วร้านนี้ซื้อมาถูกแล้วมาขายผมแพงแล้วตอนนี้
เป็นคนอย่างเงี้ย
จากผังของตัวบ้านหลังเนี้ยจริงๆแล้วฟังก์ชันตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันที่ไว้สำหรับจอยกับคนในครอบครัว แต่ทีนี้ด้วยความที่เราเห็น space แล้วบวกกับว่าเราใส่พื้นที่ที่เป็น multiplayer หรือมัลติมีเดียข้างล่างเยอะแล้วเนี่ยและลูกค้าก็มีความที่ตั้งใจว่าอยากจะมีหิ้งพระที่ดูสง่าแล้วก็เหมาะสมกับฐานะอะไรประมาณนี้ครับ
สายมูเตล
สายูมูเตลู
ใช่ ปกติว่าผมเป็นคนแบบว่า2 ทุ่มเนี่ยผมสวดมนต์แล้วก็นอนแหละ
แล้วก็ตื่นอีกทีเช้าเลย
ตื่นอีกที4 ทุ่มครับแต่งตัวออกเที่ยวแล้ว
นั่นไงเนี่ยเห็นไหม
เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
คือดูสง่ามากจริงๆสมฐานะมากแล้วก็หันหน้าออกเป็นอะไรที่ถูกหลักมาก
ครับ ตามหลักที่ครับใช่ตามหลัก
เดี๋ยวเราจะบุกเข้าไปในห้องนอนเลยดีกว่าไปค่ะ เดี๋ยวนะทำไมต้องมีอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะคือห้องนอนมันเฮ้ย
ถ้าเข้าได้ก็แปลกแล้วครับหลงบ้านใคร มีคนมาต้อนรับ
เฮ้ยสวัสดีค่ะคุณแคร์นะคะเป็นแฟนกับคุณอ้ำเจ้าของบ้านตัวจริง
มีไม่จริงด้วยเหรอคะ
โอ้ยอันนี้ของปลอมใช่ไหมคะ
อ๋อมีทั้งหมดทั้งแท้กับพี่ด้วย
ปนๆกันไป เล่นไม่รู้เรื่องก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วชั้นวางนี้ได้
ใช่
inspiration มาอย่างไร
จริงๆคือเราแค่บอกทางพี่นันเขาว่าเราอยากได้ชั้นวางกระเป๋าแต่ขอไม่แบบไม่แข็งไม่ทื่อให้มันดูมีอะไร
นี่ก็แข็งแล้วเนี่ยป้องแป้ง
เดี๋ยว แล้วคุณจะวางยังไง
อ๋อให้มีดีไซน์
ขอพาราหน่อยค่ะ
เป็นอะไรคะ ปวดหัวทำงานหนักเหรอคะ
ปวดหัวกับพี่แล้วค่ะ
โอเคก็คือให้มันมีดีไซน์ไม่ดูแข็งทื่อจนเกินไป
ให้มันรับเรื่อง rose gold กับภายในห้องด้วยค่ะ
ด้วยความที่เราดีไซน์ห้องเวอร์วังขนาดนี้แล้วเนี่ยการที่น้องแคร์อยากจะได้ shelf สำหรับวาง accessory หรือกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องการทำให้ตรงเนี้ยมันดูว้าวไปด้วย
สวยหรูแล้วก็สมมงแล้วก็เข้ากับห้องแล้วก็ที่สำคัญคือเข้ากับความต้องการและความสวยของเจ้าของบ้านตัวจริงตรงนี้ด้วยค่ะ
วายสวยด้วย
เดี๋ยวเราเดินไปโซนนู้นกันบ้างนะเพราะว่าแยรู้สึกว่าห้องนี้มันมีความเก๋
ครับ
ที่ไม่เหมือนกับบ้านแบบไทยปกติคือจริงๆแล้วเนี่ยห้องนอนโครงการนี้มันจะต้องจบตรงนี้แล้วก็เป็นระเบียงออกไปแต่คุณรันเลือกที่จะทิ้งระเบียงไปเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็เพิ่มสเปซให้กับห้องนอน
ก็คือแว็บแรกที่เราได้มาเห็นเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยอันนี้เหรอคือห้อง master ซึ่งห้อง master เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะต้องอลังการและโอ่โถงกว่านี้ทีนี้เราก็เลยคุยกับทางพี่อ้ำว่าเอ๊ะแบบเนี้ยไม่สมฐานะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเราควรที่จะต้องต่อเติมออกไปโดยใช้รูปแบบโครงสร้างของบางกอกบูเลอวาร์ดของเดิมเลยทำให้ shape ต่างๆเนี่ยดูเด่นจากข้างนอกไปด้วย
ใช่คือข้างนอกมองเข้ามาแล้วแบบเหมือน
คนผ่านไปผ่านมา
double volume เลยอ่ะเพราะว่าเพดานเขาแบบมีความจั่วสูงขึ้นไป
ใช่ ใช่ก็เลยเอาเสน่ห์ตรงนี้แหละของบางกอกบูเลอวาร์ดเนี่ยมาเล่นทำให้พื้นที่ภายในนอกจากใช้สอยได้แล้วก็ดูแล้วดูมีความโอ่โถงมากขึ้นอีก
จริงฮะและที่สำคัญนะฮะห้องนี้ครับผมมีทีวีถึง2เครื่องด้วยกัน เดี๋ยวเราจะต้องไปดูห้องที่สำคัญที่สุดของสุภาพสตรี
ครับผม
นั่นก็คือห้องครัว อ๋อ
แต่งตัว
ห้องนอนกับห้องครัวนี่ติดกันได้ยังไงเนี่ย
หิวบ่อยไง
น่าจะหิวแล้วแหละ
อ๋อหิวข้าว
หิว
อยากให้ยังไงนะ
อยากให้เป็นสัดเป็นส่วนแหละค่ะ
ก็คือเป็นสัดเป็นส่วน
อุ้ยสวยมาก
หมายถึงห้องกันเหรอ
เขาเนี่ยส่องกระจกสวยมาก
อ๋อ เฉียบมาก
ปิดรายการเลยได้ไหม
คือห้องนี้เหมือนออกแบบโดยผู้หญิงอะเหมือนเป็นบ้านผู้หญิงเลยอะ
ก็คือหลักๆเนี่ยทางพี่อ้ำแกบอกผมเลยว่าตามใจแคร์เลยสำหรับห้องนี้
โอ้ยเป็นคุณสามีที่น่ารักอะ
นะครับ แล้ว
แค่ขอพี่รันว่าขอเป็นหินอ่อนกับ rose gold แล้วก็ขอกระจกเยอะๆค่ะ
ซึ่งตามนั้นเป๊ะ
ใช่
และออกมาสวยคือคุณแคร์ก็คือมีรสนิยมที่ดีอยู่แล้วด้วย
ใช่
แล้วก็
ใช่แค่ไม่ได้ผมหรอก
พอมีกระจกสองด้านมันทำให้ห้องนี้ดูใหญ่ขึ้น
ขึ้นใช่
ใช่ หลักๆด้วยคือ space ของตัวบ้านไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์ในเรื่องของการเก็บเสื้อผ้าด้วยความที่ลูกค้ามีเสื้อผ้าเยอะจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเน้นทุกมุมเนี่ยสามารถเก็บพื้นที่ใช้สอยได้มากขึ้นเป็นเรื่องของ island ก็ดี
เยี่ย
นะครับซึ่งก็จะโชว์เก็บในเรื่องของ accessory ต่างๆ
กระจกเงาต่างๆเนี่ยไม่ได้ประกอบวิปี้นะเปิดมาปุ๊บอ้าวเป็นตู้เสื้อผ้าฝั่งหนึ่งส่วนอีกฝั่งหนึ่งหน้าต่าง
หน้าต่าง
เป็นหน้าต่างที่แบบสามารถมองออกไปด้านนอกได้รับแสงธรรมชาติได้เลยอ่ะโอเคนี่แหละค่ะก็เป็นห้อง Master Bedroom นะคะแล้วก็เป็นห้อง Walk-in Closet ที่ออกแบบออกมาได้ลงตัวหรูหรา Luxury แล้วก็สวยงามมากจริงๆค่ะ โอเคตอนนี้ก็hairpiece หลุดเรียบร้อยแล้วนะคะ คนรู้หมดว่าผมปลอมอันนี้เป็นห้องนอนแขกนี่
ห้องนอนแขกใช่
ห้องนอนแขกยังน่านอนเลยอ่ะห้องนอนแขกคือหรูกว่า Master Bedroom แยะอีกนะคะแล้วก็อีกหนึ่งห้องที่น่ารักมากๆเลยแล้วก็ดูสะดวกสบายดูแบบว่ากระทัดรัดกำลังดีก็คือห้องนอนคุณแม่
แม่ใช่
ต้องบอกเลยว่าเจ้าของบ้านที่นี่นะคะน่าจะเป็นอะไรกับคุณอาภาพรนครสวรรค์นะคะ
ทำไมฮะ
ชอบม้า
ชอบมะ
ชอบ
ชอบม้า
ชอบมา
ใช่เหรอมันมา
มันคือม้าเยอะมากอ่ะห้องนอนแขกก็เป็นรูปม้าห้องนอนแม่ก็เป็นม้า
ใช่
แล้วก็มีม้าด้วยไหมคะ
มาเอา
เอามา3 เม็ด
เดี๋ยว มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าเขาว่ากันนะครับตามหลักฮวงซุย
จุ้ย
ก็เรื่องดีไซน์เนี่ยจริงๆแล้วห้องนี้ก็จะเหมาะกับผู้สูงอายุอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์ของเราก็จะเน้นความ luxury แหละแต่เพียงแต่ว่าก็จะมีความเป็น minimal luxury นิดนึงดูสงบแล้วก็ดูสบายแล้วเราก็มีการเจาะผนังเพื่อให้ทางคุณแม่เนี่ยสามารถเดินออกไป take view หรือนั่งชิลๆริมระเบียงได้
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามองจากภายนอกเนี่ยสถาปัตยกรรมก็ยังมีความสอดคล้องกับความเป็น Bangkok Boulevard อยู่
ใช่ครับ
ถือว่าปังปุริเย่มากๆแล้วก็ตอบโจทย์มากแล้วก็ดีงามตรงที่ใช้หญ้าเทียม
ครับ
ไม่ต้องดูแลเยอะแต่ก็มีต้นไม้จริงแซมด้วยคล้ายๆกระเป๋าแบรนด์เนมเมื่อกี้นี้
ใช่ ใช่ ใช่เดี๋ยว
แล้วก็แอบมีความคุณรันนิดนึงในการออกแบบผนังที่เป็นหลังทีวีสังเกตได้ว่าผนังหลังทีวีส่วนใหญ่คุณรันเนี่ยก็จะไม่เลือกใช้หินอ่อนจริง
ก็คือว่าทุกอย่างมันอยู่ที่เรื่องของเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยในรายละเอียดต่างๆถ้าตัวจุดไหนที่เราไม่ได้มองว่าเป็นจุดที่เราเน้นโชว์มากเนี่ยเราก็พยายามจะแนะนำวัสดุต่างๆที่ดูแล้วเนี่ยมีเสน่ห์มีความสวยงามแต่ว่าราคา
นี่แหละค่ะก็เวลาจะออกแบบบ้านหรือสร้างบ้านสักหลังนึงเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรฟาดหินอ่อนฟาดหินอ่อนแล้วสุดท้ายทีวีบังอยู่ดีพอทีวีบังปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกเด่นอะไรแหละ
ใช่
แต่มันก็ยังมีความสวยมีความหรูหรา luxury อยู่โอเคอ่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านทั้งสองท่านด้วยคุณอ้ามกับคุณแพรนะคะ
ขอบคุณครับครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณรันเดอะลักชัวรี่
ครับเดี๋ยวมันคงเป็น
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ผมหลุด